สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะมาแบ่งปันการแพ็คขนมนะคะ วิธีแพ็คขนมของแม่หน่อยจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปเป็นไอเดียในการแพ็คขนมของทุกคนได้นะคะ แซนด์วิชห้าบาทมาแล้วค่ะ สูตรน้ำแซนด์วิชโบราณจะอยู่ในช่อง YouTube ขนมเป็นอาชีพกับแม่หน่อยนะคะ แล้วก็ในเพจขนมเป็นอาชีพกับแม่หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย